สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ พบกันในรอบนี้เป็น droidsans Happy New Year
เย้ droidsans weekly หายไปไหนฮะ
ก็กลายเป็นรายการ special นมอะไรสักอย่าง
ฮะ
นมวอดวาย
นม
เทควอดวายนะครับ
เทควอดวาย
ช่วงนี้ก็เป็นเทควอดวายไปก่อน
อ๋อ
เพราะว่าเรากำลังจะหาทางปรับให้รายการ droidsans weekly เป็นรายการข่าวที่แบบย่อยกระชับง่ายๆกว่านี้ ไม่อยากให้มันยาวมาก
อืม
เป็นรายการสั้นๆ อาจจะออกอากาศในช่วงปีหน้าสลับกับเทควอดวายไปเรื่อยๆ เป็นช่วงๆไปนะครับ
กับ
เรามาสรุปเนื้อหาข่าวสารต่างๆ ในวงการ IT วงการสมาร์ทโฟน
ที่น่าสนใจ
ของปีนี้กันดีกว่า
ที่แบบเด่นๆนะครับบอกเฉพาะ
อ่า
เด็ดๆจัดๆ
เด่นๆคัดๆมาเลยว่ามีอะไรที่แบบว่าสุดยอดบ้างในปีนี้
ถูกต้องครับแน่นอนว่าเรื่องแรกของบ้านเราต้องเป็นเรื่องของ
ได้เลย
3G
G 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 G
Baby baby
มันเกิน 3G แล้วนะ มัน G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  5G
เอาเป็นว่า 3G เราเนี่ยได้ใช้กันเป็นเรื่องเป็นราวเรียบร้อยครับกับคลื่น 2001 โอ้โห
เย
เย้
ประมูลไปแบบขาดทุนหรืออะไรนะ
้ ประเทศชาติขาดทุนเต็มๆนะฮะ
เออ
ไม่เป็นไรอย่าไปพูดถึงมัน แต่ต้องบอกว่าตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยต้องบอกว่าทุกคนเนี่ยเริ่มจากศูนย์หมด
อืม
แต่กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ย 3G เนี่ยเรียกว่าแทบจะมีใช้กันในหลาย ๆ ที่เกือบจะทั่วเกือบทุกที่ของประเทศไทย
ใช่
ใช่ใช่
แล้ว
หลายตามเส้นทางหลักๆนะครับถนน
ถือว่าน่าประทับใจ
ค่ะ
หลวงจังหวัดในตัวเมืองจังหวัดนี่มีทุกที่แหละ
อ่
ใช่
ครั
า
ใช่
บก็จะมีเรื่องของการครอบคลุมเรื่องของอำเภอบ้าง หรือว่าตามสถานที่ท่องเที่ยว เช่นเราไปตามอุทยานแห่งชาติ
อืม
อะไรเงี้ยก็อาจจะแบบเจอคลื่นตกคลื่น drop เป็น 2G อะไรก็ยังพอมีอยู่บ้าง
ใช่กำลังมานะกำลังมา ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆ เย้
ข่าวต่อมาของเรานะคะเป็นเรื่องราวการครองโลกของ Android
Yes
ต้องบอกยอดขายทั้งยอดด้วยจำนวน
ส่วนแบ่งตลาด
อ่า
เรียกว่าจะเป็นจำนวนกับมูลค่าเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นมือถือแล้วก็แท็บเล็ตชนะทุกๆ OS บนโลกนี้ไปแล้วนะครับผม
ใช่ครับเป็น major platform เป็น The Winner ไปแล้วเรียบร้อย
ถูก ต้อง นะครับ
We are the champion ก็ไม่มีใคร
เหม็นน่ะ
และจริงๆที่น่าสนใจอีกอย่างของปีนี้เนี่ยสำหรับฝั่ง Android เนี่ยก็คือว่าตัว Android 4.4 KitKat ที่ออกมาเนี่ยดันเผยแผนในการครองโลกเข้าไปใหญ่
ใช่ครับ
ถูก
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่ว่าสนับสนุนให้เครื่องที่สเปคไม่ต้องแรงมาก
อืม
ใช
สามารถทำงานได้
่
ค่ะ
กินทรัพยากรเครื่องน้อยลง
อืม อืม
ถูก
กินแรมน้อยลง
ใช่
ถูก
เซต CPU ที่น้อยลงด้วย ช่วงต้นปีหน้า น่าจะเห็น Android KitKat ที่เป็นเนี่ยเครื่องจีนน่ะ
เริ่มออกมาเกลื่อนแน่ๆแล้วล่ะ
เออเล็กๆนะคะเบาๆนะคะ
แน่นอนแน่นอน
นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีเรื่องของ iOS ตัวใหม่อย่าง iOS 7
ใช่ครับ การมาของ iOS 7
เย้
เป็นการพลิก iOS ให้
เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยล่ะ อย่างแรกเลยก็คงเป็นเรื่องของดีไซน์นะ ที่แบบ
อ่า
ก็มีทั้งคนชอบทั้งไม่ชอบบ้าง
แบนลงไป
ฮะ
แฟลต
เออ
แต่แบบไม่ใช่ตัวนั้น
ต้องบอกว่า iOS 7 เนี่ย นอกเหนือจากดีไซน์ที่เปลี่ยนไปแล้วเนี่ย ยังมีในเรื่องของตัวระบบพื้นฐานของเขาเนี่ย จริงๆก็เปลี่ยนไปด้วย
อืม
ซึ่งพอเปลี่ยนใหม่แน่นอนว่าก็เลยมีปัญหาเยอะพอสมควรนะ ตอนนี้เนี่ยพอไปใช้ก็เรียกว่าคล้ายๆกับเหมือน
ใช่ครับ
Android สักปี2ปีที่แล้วเลยที่แบบ
มันเหมือนกับตอนที่ Android ขยับจาก
กระตุกค้างอยู่
อะไรนะ
2.3
2.3 ไปเป็น
ขึ้น 4อ่ะ
ขึ้น 4 อะไรเงี้ยจะเจอปัญหาหลายๆอย่างนะครับ
อืม
ก็รอดูครับต้นปีหน้าเหมือนกัน
อืม
iOS 7.1
ก่อนจะออกมาแต่ข่าวมาแล้วนะออกมานู่นเลยมีนา
ดู เฮ้ย
โอ
นานเกินไป้เปล่าอ่ะ
ตัดมานะคะเมื่อมี OS แล้วก็ต้องมีตัวเครื่องใหม่iPhone 5s สีทองที่ทุกคนแบบว่าใฝ่ฝันกันนะจ๊ะ
5C ที่ประสบความสำเร็จอย่างย่อยยับไปเรียบร้อยนะฮะ
หมดเรื่องของ Apple ไปอีกหนึ่งค่ายยักษ์ใหญ่ดีกว่าค่ะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ย Microsoft เขาก็ซื้อ Nokia ไปแล้ว
ใช่ครับ ข่าวนี้ก็เป็นข่าวการล่มสลายของโนเกียล่าสุดศาลในแต่ละประเทศเช่นทางยุโรปทางอเมริกาก็ยอมรับแล้วว่า
อืม ใช่
โดนซื้อเรียบร้อยครับไม่ขัดไม่ติดปัญหาเรื่องกฎหมายอย่างใด
นั่นน่ะสิ
แต่ก็เห็นว่ามีข้อกำหนดอยู่ว่า Microsoft เนี่ยห้ามใช้ชื่อโนเกียในการขายสมาร์ทโฟนหรือพวกอะไรประมาณพวกนี้ห้ามใช้
อืม อ๋อ
ต้องดูอย่างจะดูลุ้นกันต่อไปนะครับว่า Microsoft จะ
จะกลาย
ทำไงกับจะใช้ชื่ออะไรในการขาย
จะใช้เป็น Windows Phone เหรอมันก็
Windows Phone ก็มีฝั่งของ BlackBerry ด้วยนะครับที่ตอนนี้ก็
อ่า
ต้องแยกในส่วนของที่ว่าแยก BBM ออกมาเป็นธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งไปแล้วนะครับ
อืมใช่
แล้วก็พยายามจะปลุกปล้ำ
ปั้น
ให้ไอตัว BBM เนี่ยกลายเป็น service หรือแพลตฟอร์มตัวใหม่
อืม
เช่นเอาไปลงใน Android เอาไปลง iOS คือฮาอยู่ประมาณ 2 สัปดาห์
ถึงเหรอ
เฮ้ย อยู่ไหนกันลงยังไงติดตั้งยังไงมีโหลดหรือยัง
เติร์ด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 
แล้วก็เงียบไปเลยนะครับ
เงียบ พูดถึงเรื่องชะตากรรมในปีหน้าเนี่ยปีหน้ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างดีกว่า
ก็ถ้าเกิดคุณเกิดปีมะเมียนะครับ ก็ให้
ไม่ใช่เว้ยสำหรับปีหน้านะคะเก่งว่ามีเทรนด์หลาย ๆ อย่างที่กำลังจะมา อย่างแรกที่เชียร์มาก ๆ คือ wearable device
นาฬิกาเหรอ
อ๋อ พวก wearable device นาฬิกา
wearable device คือโดนหมดเลยไง
พวกฟิตเนส
Google Glass อะไรอย่างเงี้ย
อาจจะเป็นแท่งเครื่องอะไรมามัด ยัดตรงนั้นตรงนี้
ฮะ เพราะว่า
อ้าวก็ Google Glass จะยัดใส่แว่นไง
ปีหน้า Google Glass เขาจะเปิดขายด้วยไงใช่ไหมคะตามข่าว
จะเปิดขาย Public
ถูกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็น่าจะแบบเป็นอะไรที่ฮือฮาในวงการเหมือนกันนะ
อ่า
ถูก ต้องนะครับ
wearable device เนี่ย
แล้วก็พวกนาฬิกาจากล่าสุดนี่ที่มีแค่
อ่ะ
ซัมซุง
Smartwatch Sony Samsung Galaxy Gear
มี Sony
Pebble
ล่าสุดก็มีข่าวของ LG จะทำแล้ว
ถูก
Sony ก็จะเริ่มทำไอ้ตัวใหม่ละ เป็น
อ่ะ
เหมือนกับคล้ายๆ wrist เหมือนกัน เป็น wrist monitor อะไรประมาณนี้นะครับ
แต่ว่าจะเป็นเพื่อการฟิตเนสมากขึ้นนะคะ
อาจจะอะไรอย่างนี้ด้วยแล้วก็พวกค่ายจีนก็เริ่มมีเหมือนกัน
ใช่
เยอะ
พวก Alcatel ก็เริ่มทำพวก
อ่า
เป็น wristband เหมือนกัน
ก็บอกว่าเห็นมีข้อมือมีแว่นไปเรียบร้อยแล้วจริงๆมันก็ยังมีส่วนอื่นที่ให้ใส่ได้ง่ายๆนะอย่างเช่นบนหัว
สร้อยคอ
สร้อยคออะไรอย่างนี้เข็มขัดกางเกงในอะไรอย่างนี้
อะไรแบบนี้นะครับ กางเกงใน
ใส่ไปลองวัด
กดบลูทูธแล้วก็เปิดปึ้งออกมา
ฮะ
สามารถใส่เป็นสั่นได้ไงสั่นได้
เอ้ยแต่ว่าว่าถึงเรื่องชุดชั้นในว่าไม่ได้ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยเหมือน Microsoft เขาทำ smart bra กำลังเป็นตัว prototype อยู่นะ เอาไว้ตรวจจับคลื่นหัวใจ
นี่
และอีกอันหนึ่งที่เป็นเทรนด์นะครับผมก็ต้องบอกว่าช่วงปลายปีนี้เพิ่งเริ่มมีข่าวปูดออกมาเองว่า
ข่าวปูด
ปูดออกมา
หรือว่าข่าวปู
ปูด ก้าวต่อไปของทางฝั่งมันGoogle ที่เขากำลังทำอยู่ตอนนี้คือ robot
หุ่นยนต์หุ่นยนต์
ใช่ใช่คือหลังจากที่แอนดี้รูบินไปปลุกปล้ำให้
ปั้น
อะไรนะปลุกปั้นปั้นปั้น
Android ปั้น ไปปั้นให้กับตัว Android เนี่ยดังไปทั่วโลกใช้กันกินไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมตอนนี้เนี่ยเขาก็ย้ายตัวเองเนี่ยไปทำทางด้านของ
ใช่ใช่
robot แทน
ถูกต้องนะ
ถูกต้องค่ะ
ไป acquire บริษัทที่เกี่ยวกับทางด้าน
ครับ
robot เนี่ยเต็มไปหมดเลยคือแต่ถามว่าปีหน้าเนี่ยคงยังไม่เห็นเป็น product อะไรออกมาหรอก
อืม
อืม
แต่เชื่อว่าปีหน้าน่าจะมีข่าวหรือว่ามีกิจกรรมอะไรที่แบบเริ่มร้อนแรงขึ้นกว่าเดิมแล้วว่าแบบเฮ้ย
ค่ะ
มันต้องมีอะไรให้เห็นน่ะ
นอกจากเรื่องของหุ่นยนต์แล้วเนี่ย อีกหนึ่งเรื่องที่เป็นเรื่องใกล้ตัวพวกเรามากๆ ก็คือเรื่องของสมาร์ทโฟน แล้วก็แท็บเล็ตที่ราคาเนี่ยต่ำลงมาในตลาดกลางว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ ก็น่าจะเป็นอะไรที่ฮือฮาแล้วก็บูมมากขึ้น
เมื่อประมาณ3ปีที่แล้วก็คือสมาร์ทโฟนกับ feature phone เนี่ยมันจะมีส่วนแบ่งกันอยู่ที่ประมาณ15 กับ 85%
อืม
วันนี้เนี่ยกลายเป็นประมาณเกิน 50-50 ไปแล้วนะคือสมาร์ทโฟนเนี่ยเยอะกว่าแล้ว
เฮ้ย
ถ้าเกิดว่ามองว่าปีหน้าเนี่ยกลายเป็นสมาร์ทโฟนเกือบๆล้วนๆขึ้นมาเนี่ยน่าสนใจนะ
น่าสนใจมากครับ
อ่าจริงจริง
แต่ก็ต้องดูว่าเขาจะดึงความสามารถของสมาร์ทโฟนมาใช้งานได้มากน้อยแค่ไหนด้วยนะ
อ่าใช่
บางคนก็เปลี่ยนแล้วก็จะใช้เป็นลักษณะของ
ใช้ไม่เป็น
feature phone เหมือนเดิม
ใช่
เออ
นะครับ
ก็เดี๋ยว droidsans เนี่ยคงจะเป็นหนึ่งในทีมที่จะทำให้ทุกคนเนี่ย
อยากจะช่วยให้ทุกคนใช้สมาร์ทโฟนให้มันเป็นสมาร์ทโฟนจริงๆจัง
แล้วก็นอกเหนือจากเทรนด์ของสมาร์ทโฟนที่มันเปลี่ยนไปอย่างนี้เนี่ยเราก็น่าจะได้เห็นโนเกียเนี่ยเขาน่าจะปรับปรุงตัวขึ้นกว่าเดิมเยอะอย่างหน้ามือเป็นหลังมือเลยด้วย
ต้องบอกว่า Microsoft ดีกว่าบอกว่า Microsoft
เออ เออถูก
น่าจะถึงเวลาที่ดันตัวเองออกมาเต็มที่แล้ว
ใช่หลัง
ไม่กักละปกติเราจะกงกักอยู่นะครับว่าเฮ้ยโนเกียเหรอ
เนอะ อืม
กักก่อน
เอาให้มันเจ๊งก่อน
ให้มันโอเคโอเคแล้วก็ซื้อมาแล้วพอตอนนี้ได้มาเป็นมีบริษัทฮาร์ดแวร์ในมือแล้ว
ซื้อมาแล้วไง
คือได้มันมาเป็นเมียแล้วเนี่ย
ใช่คือเตรียมจะปล่อยของแน่นอน
อืม
ใช่
นะครับปีหน้าจะเห็นว่าMicrosoft น่าจะจัดทำอะไรกับ Windows Phone ให้มันดีขึ้น
หวังว่านะหวังว่า
เพราะว่ายิ่งมีข่าวด้วยว่า แจกให้ทุกคนไปทำฟรีแถมโยนตังค์ให้ซัมซุงด้วยถ้าอยากทำ
เออ
ATIV อีกรอบนึงเอาไปเลย
อื
ถ้าเป็นจริงนะถ้าเป็นจริงนะ
ม
อะไรอย่างเงี้ย
แบบ ปีหน้านี่ผมว่า
แล้วก็เห็นว่าใช่ก็ต้องจับพวก partner พวก HP พวกอะไรที่แบบว่าทำพวกอุปกรณ์พวกเนี้ยแล้วโยนให้เขาทำฟรีๆเนี่ย
อ่า
อืม
ไม่แน่อาจจะมีคนสนใจมากขึ้น
ก็สำหรับปีนี้จบแล้วก็ขออวยพรให้ทุกคนเนี่ยในปี 2014 นะครับผมมีความสุขเจริญเจริญทุกคนเลย
สาธุ
แก
ไม่ใช่เขาให้อวยพร
ทีละคนสิวะ
ทางบ้านไม่ได้รับพรเอง
ก็ อ๋อเหรอ
เออ
อ่ะให้
ปีใหม่ครับขอให้เพื่อนๆทุกคนครับใช้สมาร์ทโฟนเนี่ยมีความสุขนะครับกับสมาร์ทโฟนเครื่องไม่พังไม่เจ๊งไม่
อืม
hang ไม่ดับแบตไม่ระเบิดนะครับ ขอให้ไปเที่ยวกันนะครับอย่างสนุกสนานปลอดภัยระมัดระวังแล้วก็มีสุขภาพดีทุกคนด้วยนะครับ
ค่ะสำหรับปีใหม่นี้นะคะเก่งก็ ก็ขออวยพรให้ทุกคนค่ะมีความสุขเนาะคิดอะไรอยากทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จที่สำคัญนะคะมีสติอยู่เสมอแล้วก็ขอให้ไปเที่ยวกันอย่างสนุกนะคะปีหน้ากลับมาดู droidsans กันต่อจ้า Happy New Year!
Happy New Year!